ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮเชตล่ะคะ
เสียงอย่างนี้เลยที่ภูเก็ต
ทำไมคะใช่เหรอพี่เฮเชตคะ
ค่าแท็กซี่ 1,800
ค่าแท็กซี่1,800
จำได้เลย
สบายสำหรับเฮเชต
เท่าไหร่ก็จ่าย เช็คค่าแท็กซี่ 1,800 ให้ 2,000 เลยทิปคนขับเลยบอกให้แม่งขับนุ่มๆเป็นเรื่องเล่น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 แต่มีจริงปะปนด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs> อยู่ที่เทนเหมือนเดิม
ค่ะ
ผ่านไปแล้วหลากหลายคัน
ใช่
มาคันนี้พนมมือ
สวัสดีค่ะ
คันนี้ต้องพนมมือพนมมือค้างไว้
เอาเหรอ
ไงไอเด็กเรียนมา pajero
ค่ะจ้ะจ้ะปาเจโร่จ้ะ
เนี่ยมึงก็ไม่เล่นกับกู
ก็พี่เล่นแล้วอ่ะเออ
เอนเตอร์มีคนชอบถามในคอมเมนต์พี่แอร์มีแฟนหรือยังอ่ะต่อ
ค่ะ ว่า ไม่มีแฟนค่ะ
มีสามียัง
ฮะสามีไม่ให้มีแฟนอ่ะ
สามีบ้านพ่อ มึงบ้าหรือเปล่า
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ไม่มีใครเขาให้มีหรอก
เอาเหรอก็เผื่อแม่งใจดีไง
ทางบ้านถามว่าถ้าเกิดดูใน YouTube ช่องพี่แอนเตอร์ดูใน
ค่ะ ค่ะ
X Auto Sport ที่รีวิวรถเต็นท์
ค่ะ
Top 10 Garage
ค่ะ
ผมแคปหน้าจอนมพี่แอนเตอร์อย่างเดียวไปเป็น screenplay หน้า PC ผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาเต็มที่เลย
เชษ กล้องภาพนิ่งไว้
ได้เลยค่ะเอาเต็มที่มาเลย
ก่อนเล่าเรื่องนี้อะไรฟังพี่ท็อปเชิญ
เอาเลย พี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรื่องรถเราว่ากันเราคุยเรื่องนี้ก่อนเราคุยเรื่องนี้ก่อนพี่ท็อปเขาก็สงสัย
เอาเหรอคะ
มี inbox แปลกๆไหม
มีพี่
ยังไง
มีแบบประมาณว่าโชว์ให้ดูเลย
โอ้
เออโชว์ให้ดูเลยแต่อันบอกหูพี่เล็กไป
มาก็เข้าไปเรื่องรถกันอันนี้ตอบขอปากของคอบอก
ค่ะ
pajero
ครับผม
ปาเจโร่
เป็นรถ PPV ของ Mitsubishi ราคา
448 ครับผม pajero ปี 2010 รถมือเดียวอีกแล้ว
10 11 ปีรถมือเดียวเป็นโฉมไตรตันยังไม่ใช่โฉมไฟท้ายถั่วงอก
2.5 GT
โอ้ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะก็มากับล้อเป็น
ครับ 18
ออนรถ
ครับผม
18รถสีขาวมุกข้างหน้าบอกท่านผู้ชมเลยว่าบอกกันชัดๆไฟหน้าก็หมองหม่นตามอายุ
ค่ะ อ่
ครับผม
ตามปีมีลายงา
า ค่ะ
มีเก็บสีไหมถามว่าตรงๆมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับรถปีนี้
ข้างในโอ้โหข้างในผมชอบ pajero ตรงนี้แหละ
ครับ
ทำไมคะ
คือไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะครับแต่ละแบรนด์ของรถยนต์เขาก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป
ครับ
ค่ะ
แต่ Mitsubishi เองรู้ตัวเองว่าอยู่ใน position ที่เป็นรอง
ค่ะ
ครับ
เพื่อน
อืม
อ่าฮะ
ๆในแบรนด์รถยนต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะให้มาในรถจะค่อนข้างที่จะมากกว่าถึงจะให้เท่ากันแต่ก็จะมีอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
decorate ที่มันสวยกว่า
ค่ะ
ครับ
เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย
นี่
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อยมา
ไม่ใช่ดำ
ครับผม
กูไม่ทำดำ
อ่า
กูทำเป็นบอลเงินกูมีโครเมียมให้มันดูหรูหราคอนโซลก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ทำเป็นเบ้าใส่ทีวีมาเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แอร์ก็ทำเป็นแบบเหมือนดิจิตอลหน่อยดูด้านหลังบอกท่านผู้ชมว่า cleaning ได้
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ยัง อันนี้ใช้เยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่มีคนนั่งหลังเพราะว่าเบาะถ้าสีนี้แล้วออกเหลืองๆหน่อยแสดงว่าถูแต่ก็เรื่องปกติซื้อรถแบบนี้ยังไงก็ต้องมีคนนั่ง
ครับผม ถูกต้องครับ
ถูกค่ะ
ซื้อแบบนี้ไม่มีคนนั่งน้อยมากน้อยมากน้อยมากแต่โดยรวมโอเคผ้าหลังคาโอเคมีทีวีด้านบนให้
มากใช่
ครับ
เบาะนี่พับได้ด้วย อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่อ๋อ พับอย่างนี้เลย เป็น7ที่นั่งเนาะโอ้นี่พับราบได้อีก โอ้เจ๋งว่าเพิ่งรู้
อยากรู้ว่ามันนั่งเจ็บที่นั่งมันนั่งได้ขนาดไหนเดี๋ยวตอน test ขนไปไหม
นั่งได้นั่งได้แต่ว่ามันก็นั่งไม่สบายหรอกบอกเช่มันก็ให้พวกกูลำบาก
ค่ะ
คือมันนั่งได้แต่มันนั่งทางไกลๆเนี่ยเหนื่อย
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะหลังมันตั้ง แต่เขามีแอร์หลังให้ด้วยนะใช่ไหม
อ่ะเย็นค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มี power outlet ให้ท่านหนึ่งช่องตรงนี้เฮ้ยผมชอบอ่ะ
ใช่
มันมีของเป็นสัดเป็นส่วนดีนะ
ครับ
เฮ้ยดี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 ผมว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์อะรถแบบนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากต่อยอดจากกระบะชอบใช้
อ่ะอันนี้ผมบอกนิดนึงเนาะปกติแล้วเนี่ยรถที่เขาไปสะกิดมาหรืออะไรมาเนี่ยเขาจะไม่บอกกันแต่ผมขอบอกเลยนี่
ค่ะ ค่ะ
คันนี้มีเปลี่ยน ฝานี้มานี่มีสะกิดมา
อ๋อเป็น นี่ ค่ะ
นี่มีสะกิดมามีพ่นมานี่ให้ดูเลย
พ่นมา
นะครับผมแต่
ค่ะ
เปลี่ยนฝาหรือว่าชน
ตัวนี้ครับเขาเปลี่ยนมาแต่ว่าเป็นฝาที่แบบฝาเคาะมา
เอาเคาะมา
นะครับแต่ผมจะไม่ซื้อรถที่อุบัติเหตุแบบว่าลึกๆหรือว่า โดน body นะครับ
คือเต็มลักนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เต็มนี่
ครับ
อาจจะโดนนี่ด้วยมั้งถ้าเข้าเนี่ยไอโดนนี่ด้วย นี่
แต่ว่า
อันนี้
ตัวตั้งอะไรแบบยังโอเคหมด
แค่กันชนอย่างเดียวไง
ใช่ครับใช่ครับ
โดนนี่แล้วก็โดนกันชนแค่นั้นแค่นั้นดู
ใช่ครับ ใช่ครับ แชสซีสวย
แค่สีสวยสีสวย
ค่ะแต่คัสซีสวยมาก
ๆครับผม
ภายในก็ถือว่าตาม
อืม
สภาพตามปี
ใช่ครับแล้วขอบวกทริคอีกนิดนึงนะครับ
อะไรคะพี่ท็อป ฮึบ
เม็ดอาร์คอยู่ครบ
คมคม
มาดูรถที่ผมเนี่ยผมให้แกะทุกคันนะครับจะได้ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูคนขับกันบ้างนะ
ค่ะ
ครับผม
เบาะเป็นไฟฟ้า
มัลติฟังชันนะครับมาครบหมด
วิทยุโรงงานเลยนะเอาพายเนี่ยวิ่งไปแล้ว 271,000 กับอีก 44 กิโลถือว่าสมเหตุสมผล
ค่ะ
ครับ
เป๊ะเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ
อะไรคะพี่โก้
พวงมาลัยไม่เงาเว้ยเพราะถ้าจริงๆมิตซูบิชิพี่ท็อปรู้
ใช่
แม่งจะเงาวับเลย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเขาใช้งานแล้วค่อนข้างดูแลรักษาพอสมควรในเรื่องของภายใน
ถูกต้องครับ ครับผม ครับ
นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยพวกนี้เละไปหมดแล้วอันนี้ก็คือเก่าตามสภาพ
ครับ
อืม
เพราะมัน 11 ปีแล้ว
ค่ะต้องเข้าใจ
ใช่ครับ
เพราะมัน 11 ปีแล้ว365
นิดนึง
วันคูณ 10อ่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
พวกรอยพวกนี้ผมพ่นให้ได้หมดนะ
อ่ะเก็บงานให้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่อยากพ่น
อยากให้เห็นก่อน
อยากเพิ่มตังค์ให้นิดนึงได้ไหม
อ่ะฮะ
ได้ไหม
เพิ่มตังค์นิดนึงพี่เบิกสูตรให้หน่อย
ครับ
อ่า
ได้ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับผม
อยากดูห้องเครื่องมากเลยพี่โก้
ผมเปิดแล้ว
เป็นไงคะพี่โก้
เดิมไม
เครื่องแห้งๆครับ
่มีอะไรแนะนำเลยอ่ะเพราะเท่าที่ดูเนี่ย น็อตหน้าไม่ขยับเลยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีขยับเลย
ครับคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับผม ซุ้มซอกเดิมหมดนะครับฉนวนนี่ก็คือมาเดิมๆหมด
ค่ะ
นี่ผมพยายามหาข้อติท่านผู้ชมอยู่นะครับพยายามจับผิดพี่ท็อปให้ได้เพราะผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชมแต่มิตซูจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
การพ่นสีการอะไรของเขาจะแบบตลกนิดนึงก็ยังดีที่เป็นสีเดียวกับรถ
ค่ะใช่
ให้เทียบเคียงนิดนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราดูเม็ดกระจกเม็ดกระจกก็คือ
คือบางทีอ่ะ
จะมีโลโก้
พอพูดเรื่องกระจกผมบอกท่านผู้ชมเสริมที่ท็อปหน่อย
ค่ะ
ครับ
บางคน worry เรื่องกระจกหน้ามากเลย
อ่าฮะ
ค่ะ
เฮ้ยทำไมกระจกหน้าไม่เป็นเมโซ
ครับผม
เออ
วันนี้กระจกหน้าแตก
ครับ
เออ
ใส่ชนมาเด้กระจกหน้ามีสิทธิ์แตกได้ครับ
ครับ ครับ
อย่าไปซีเรียสค่ะแค่วิ่ง
สะเก็ดหินครับผม
วิ่งตามรถสิบล้อก็แตกแล้วค่ะ
ครับ
เรื่องแค่นี้อย่าเอาไปบรรทัดฐานการตัดสินใจคือ detail เล็กๆน้อยๆบางทีเราต้องเข้าใจเ
ครับผม
ค่ะ
หตุและผลของมัน
ครับ
รถ 11 ปี
ครับ
ไม่สมเหตุสมผล
ครับ
ใช่
มีร่องรอยการเก็บสีมา
ครับผม
อันนี้ผมว่าปกติ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้า 11 ปีไม่ 25,000
ครับ
เอออันเนี้ยน่าคิด
ข้างในใหม่จัด
ครับ
อืม
ฟิล์มไม่เคยติด
มา
ครับ
เบาะใหม่กิ๊บ
น่ากลัว
ครับ
อ๋อแต่ตายไม่ติดนะพี่เพราะจอดนานแบตหมด
<laughs> เออ
ครับ
มึงอย่าซื้อนะ
<laughs>
แต่การดูแลรักษา
อ่า
การ maintenance ของส่งทอดกันมาอันนั้นสำคัญกว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
รถวิ่งแม่ง 400,000 แต่แม่งเข้าศูนย์ตลอด
ครับ
อืม
เปลี่ยนตลอด
อ่า
รักษาตลอด
ค่ะ
ครับ
ผมว่ายังไงก็ปกติ
ก็ดีกว่า
ก็วิ่งเทียบเคียงกับรถใหม่ได้อะมีครบทุกอย่างที่ท่านต้องการในรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับ
ครับผม ครับผม ครับ สบายกระเป๋าเลยได้เต็มเต็มเลย
ได้เต็มเต็มค่ะ
ฟรีดาว
นะครับฟรีดาวน์นะครับ
หน่อย 10%
ครับ
เหมือนเดิม
ผ่อนก็สบายสบาย
แต่ถ้าสมมุติว่าฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,300 เอง
พันต้นต้น
84 งวดเร็วสุดที่ผ่านได้ที่ไฟแนนซ์คือไงยกหูว่าผ่านเลยป่ะ
1 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็มีเดือนที่แล้วอ่ะครึ่งชั่วโมงครับผม
ค่ะ โอ้โห
นั่นคือเร็วที่สุด
ค่ะ
ใช่ครับ
เครดิตดีถ้าเป็นคนปกติจากไฟแนนซ์ต้องลองอ่ะ
คนปกติจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ไม่มีประวัติให้ได้ตรวจสอบ
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าแบบ
ค่ะ
โอเค
คนปกติทั่วไป
โอเค3 ถึง 5 วันทำการ
3 ถึง 5 วัน
รู้เรื่อง
ครับผม3 วันนี้คืออยู่ในเขต กรุงเทพปริมณฑลนะครับ5
ค่ะ
วันก็คือต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด ค่ะ
ใช่ครับ
เอกสารต้องใช้ในการจัดไฟแนนซ์ครับ
ครับสำเนาบัตรทะเบียนบ้านนะครับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนใบรับรองเงินเดือนอันนี้ในกรณีของพนักงาน
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็คือใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
ค่ะ
statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับสัญญาเช่าและรูปหน้าร้าน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็จัดให้ได้ครับผม
ฟรีแลนซ์ล่ะ
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้มีหลายๆแบงค์หลายๆ leasing เข้ามาดูแลแล้ว
แต่บอกนะครับอาชีพฟรี
อืม
ครับ
แลนซ์ท่านต้องเก็บถ้าท่านทำงานกับบริษัทใหญ่แล้วโดน
ค่ะ
ครับ
เก็บใบหักภาษีหน้าที่จ่ายท่าน
สีหน้าที่จ่าย
ครับ
เอาใบนั้นเก็บไว้นะครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใบนั้นอ่ะมึงยิ่งรับงานเยอะเป็นปึกๆเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
มึงเอามาเลย
ใช่ครับ
นั่นแหละมันเหมือนตัวแทนว่ามึงรับเงินเดือนเว้ย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใบจ็อบครับ
อันนี้เหมือนเดิมเคลือบแก้วไหม
ครับ เคลือบครับ
เคลือบแก้วให้
ครับผม
คลีนนิ่งภายในให้อบโอโซนให้เงินดาวจ่ายดาวเต็ม
ครับ
นะครับของแถมคือแถมจริงๆแถมโอน
ครับผม
ค่ะ
จัดโอนภาษีพรบอากรแตมน้ำมันนะครับถ้าฟรีไม่โอเคลอกทิ้งเปลี่ยน ครับผมแล้วก็รายการอื่นๆอะไรยังไงก็ลองดูว่ามีตรงไหนขัดหูขัดตาบ้างผมก็ยินดีให้บริการครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจิ้มให้
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวผมจิ้มให้แต่ก่อนอื่นเลยนะย้ำอีกทีว่าถ้ารถท่านซื้อไปแล้วไปตรวจสอบแต่ว่ามีชนมีเสียมีสวมซาก
ครับ ครับผม
ท่านมาคืนเงินให้เลย 100% แต่ขออนุญาตตรวจนิดนึง
ที่นี่เลย ค่ะ
ครับ
ปากเปล่าคงไม่ได้ขออนุญาตทางนี้
ใช่
ครับผม
ตรวจหน่อยนะครับถ้าเป็นจริงไม่มีคำว่าอิดออด
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ปึ๊บกลับบ้านเลยใช่ค่ะ
แคชเชียร์เช็คท่านเอาไปขึ้นเลย
ครับผม
จบเลยขออนุญาตไปลองครับพี่
ครับผมขอบคุณ
หรือละอันนี้หรือทีวีละ จะดูคลิปที่ท่านส่งมาให้ไง
ได้พี่จอมใหญ่อยู่ คุณดูนี่แบบว่าด้าวลงมากเลยนะ
ไม่แต่คุยเรื่องนี้ก็สนุกดีนะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ชอบ
พี่มันกลาย
ไม่เราก็อยากรู้อะเนาะ
นี่เขาจะมอง ว่าหนูเป็นคนทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ่ะลองขับกันละ
ค่ะเป็นไงบ้างพี่โก้
อย่างแรกเลยนะ
อ่า
ตั้งศูนย์
ค่ะ
กิฟซ้าย
พวงมาลัยเอียง
อ่า
นะครับแล้วก็ยางเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนเลยล่ะ
ค่ะ
ไม่ยางก็แหลกพวงมาลัย
อืม
เพราะว่าวูบวาบเหลือเกิน
อืม
อันนี้บอกกันตามตรงนะครับ
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมกันตามตรงไม่มีรายการไหนที่รีวิวรถละติ เจ้าของเต็นท์ขนาดนี้เนี่ย
น่าจะมีรายการเดียว
ค่ะ
เห็นปะเห็นปะ
แห่งประเทศไทย
เออ
รู้สึกปะ
รู้สึก
ใช่ใช่
เนี่ย เห็นปะแอร์
เล่นสนมสายเลย
น้ำยาขาดแน่นอน
ค่ะ ใช่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
เย็นเหมือนกันเย็นแต่ไม่เย็นไม่ฉ่ำ
ไม่ฉ่ำไม่ฉ่ำคอนโซลทุกอย่างดี
อ่า
ไม่มีอะไรที่ น่าจะขิดตะขวงใจวิทยุก็เอาพายเครื่องโอเคครับเนี่ยผมเหยียบ ควันไม่ดำมองกระจกหลังละคลิกดาวโอเคเกียร์ผมพยายามวิ่งให้เกียร์มันหลอนๆนะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร นะครับ เบรกโอเคมีช่วงล่างบางตัว
ค่ะ
แน่นอน เพราะเวลาเบรกความเร็วต่ำมีกึกกักกึกกักหน่อยๆ
อืม
อันนี้ก็อยู่ที่ท่านมาพูดคุย
กับพี่ท็อป
แต่สิ่งหนึ่งที่
ใช่
น่าซื้อไปละประมาณ 25-30% คือพี่ท็อปชี้แจงชัดเจนหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่ารถโดนตรงไหนอะไรยังไงไม่มีหมกเม็ด
ค่ะ
อันนี้ผมว่าน่ารักมากในมุมมองผมจากของการเป็นพ่อค้า
จริงค่ะ
รถยนต์มือสองที่บอกท่านตรงๆทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ
อืม
คันนี้ติไปอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นสนใจโทรเบอร์ข้างล่างนี้นะครับวันนี้ก็สนุกสนานกันไปเดี๋ยวยังมีอีกคันหนึ่งให้ได้ทดสอบกันเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ นึก
แฟนคลับเขาถามมาครับบอกว่าพี่ตูนออกจาก Street Dog จริงไหมผมก็บอกว่าจริงเพราะคุณซื้อของเล่นเยอะ
อืม อืม
แล้วคุณก็กลับมา
อืม
ทำดีอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วคุณก็ไปซื้อของถมชวนผมไปคุณโดนไป 8,000 กว่า แล้วคุณก็มาทวงเงิน กองกลางคุณรับความจริงนี้ไหมฮะ
แล้วมันติดอ่างเลย
ทำไมคุณน้ำติดอ่างทำไมน้ำลายมันเต็มปากครับแล้วจริงไหมครับที่คุณบอกว่าตอนที่คุณออกจาก Street Dog ไปแล้วคุณบอกว่า ให้ผมเนี่ยไปทำมัดรวมกับเอนเตอร์มัดรวมกับเลดบอยมัดรวมกับโมเมนตัมมัดรวมกับสตรีทแมทัลมัดมาเลยคุณจะเปิดช่องแข่งคุณจะสู้เต็มที่อันนี้จริงไหมครับ
อันนี้จริงไหมคะ จริงไหมคะ
ก็ตอนแรกก็จะเปิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
แต่พอดีหุ้นส่วนผมคนใกล้แล้วครับ
ใครฮะผู้ส่วนคุณ
ใช่หุ้นส่วนผมมีคนใกล้จะฌาปนกิจครับ
ใครฮะใคร
ใช่ค่ะ
ไม่เปิดดีกว่าครับ
ใครฮะใคร
รู้จัก
อ่า
ชื่อพิเชษไกรทองครับ
อ๋อไอสัตว์มึงต้องสองหัวเนี่ย อ๋อนี่มึงไอตูนออกมึงไปอ๋อมึงยืนตรงไอเชษ
แค่นี้ได้เหี้ยสัญญาไม่มี
ขอบคุณคุณณัฐวุฒิ จันทร์ทองสุขมากนะครับ